บูของเรายังอยู่ไหม บูของเราไม่อยู่แล้ว มีเอ้ย มีคนอยู่ในป่า มีคนอยู่ในป่าไหมไม่มี เมื่อกี้เหมือนดังแปะ เอ้ยนี่ไงนี่ไงคนเอาบูของเราไป
Stretch for thousands of miles.
อ้าวอ้าวอ้าว เราขอบูคืน
Down.
เอาบูของเราไปได้ยังไงอ่ะเพื่อน
Cat dash.
บูของเราอ่ะ เฮ้ยบูของเรานะเพื่อนนะ ได้แล้วนี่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 ให้มันใช้ skill 2ไปก่อนนั่นใช้แล้ว
The dance leads to victory.
เอาเลย เอาเลย
Bless you.
ได้ไหมได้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 กดล้างแล้วล้างแล้ว เอ้ย double kill triple kill
This is first step of the dance for victory.
สามสามสาม ulti ยังไม่มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 5 วิ5 วิ3 2 1 ulti มา ปึ้งมามาเอาวะล่าเอาวะล่า
First.
ฮึบ slow slow อึบนี่ก็ขี่เก่งเยอะทุกคน I made this. Welcome to my channel. วันนี้ก็จะเล่นเลนกลางเป็น Lauriel ครั้งที่แล้ว skin ที่เขาให้เล่นฟรี เราไม่ค่อยได้ใช้ท่า warp เลย เรามาแก้ตัวตานี้แล้วกัน เปิดเกมมาเราจะเดินไปหาจุด warp เลย เราอยากดู warp สวยขนาดไหน Lauriel Lauriel ก่อนเลยไหนวะเออนี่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 
Flower of the mirror,
นี่ skin นี้นี่
moon in the water, streams play,
อือหือ
concealing the face.
อุ้ยสวยเนาะ เดี๋ยวนี้มีขาสมัยก่อนไม่มีขานะ Lauriel อะ ลอย สวยเนาะ ดึงว้าวอุ้ยหน้าหมาหน้าหมามัด กระจุกข้างหน้าปะ ฝั่งโน้นมีซีซี1 2 3วุคิซี่นี่ skill 2น่ารำคาญสุดๆมีหน้าก็ ulti โอ้ skill โอ้ฝั่งโน้นมี skill ขัดเยอะอยู่นะ เอาละ ตรงนี้เลย โชว์เลยอ่ะเดินได้เพื่อน
Gentlemen.
อือหืออย่ามาเอาอย่าเพิ่งมาขัดตอนเรา warp สิ ดูอู้หู ว้าว สวยอ่ะวิท่าวิ่ง เนี่ย เราเคยไปเล่น HOK
Everyone who comes to me seeks victory.
ท่าวิ่งเป็นอย่างเงี้ยเลยอ่ะต้นฉบับอ่ะ
And you,
ต้นฉบับเป็นตัววิ่งอย่างเงี้ย
are you here for victory as well?
ดึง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  เหมือนเอาต้นฉบับมาเลยปะ ชอบชอบ เราก็ชอบเราชอบทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราลองไปดูว่ายังไง คือไม่ต้องไปตรวจ
Your wishes will come as
blue ก่อน blue ของเราเป็นยังไง blue ของเรายัง อยู่แล้วเราจะไม่เอาได้ยังไงอ่ะ
illusory cat's shadow.
เราก็ต้องหยิบซี
No need for prayers.
เออ เราเล่นกันอยู่ในป่านี่ blue อย่าไปข้างนอกอย่าไปข้างนอกโอ้ ฮะอุ้ยไวโอเลตมาไวโอเลตมาโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
10,000
blue ของฉัน blue ของฉัน blue ของเรา blue ของเราอะ blue ของเราอะเอ้ย blue โอ้ย เอ้ยเราจะได้ blue แล้วอะเดี๋ยวเอาจะเอา blue จะเอา blue กูได้ blue แล้วได้ blue แล้วได้ blue แล้วนี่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  เอาเหรอเอาก็เอาโอ้ยหนีเลยโอ้ย ไวโอเลต เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ไปนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรากลับกลางแล้วเราได้ของเราแล้วเราไม่เอา พอพอพอเดี๋ยวตุย นี่คิกซี่อุ้ยเอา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  คิกซี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอยากได้อยากได้อุ้ย
No need for prayers.
จะได้เนาะ เอารองเท้ารถ cooldown มาก่อน ทาร่า โซโล่ไปแล้ว ปูนี่เป็นของเรา ฮ่าฮ่า
The gaze from the high hall. One path reverence,
Dragon and Slayer have appeared.
nine paths desire.
เพื่อนเอาดิแป๊ะ หยอกหยอก เอาแป๊ะ จะเอาเหรอเอาคนเราเยอะเอาไอ้มันใส่เราอะ
There.
มันเข้าเรา
The war drums have sounded. Guests can await victory.
เรามาแต่สนใจตรงนี้เราไม่ทันได้ดูเลยอะว่าเพื่อนตีมังกรอยู่
Illusory cat's shadow.
ยังไงไปเอา dark ต่อปะซิลเดี๋ยวซิลไปเอา blue เราเอาเลือดก่อน ไม่มั่นใจเลือดน้อยเกิน เดี๋ยวเราไปดูไปโซนตรงมังกร Dark Slayer โอเคไปดูสีแดง แดงมีใครอยู่ไหมโอเคแดงไม่มีคนอยู่ ไม่มีใครมาหยิบสิเราบอกไม่มีใครมา
Beneath the mask lies an even more beautiful.
หยิบ ยัง ไง อ่ะช่วยเพื่อนเอา Dark Slayer อือฮึ
มังกรของเราถูก
เอ้ยไอ้สองคนนั้นมันจะมาไหมวะ สองตัวบนอะ เพื่อนเพื่อนดักไว้เราจะช่วยซิลเอา Dark Slayer ก่อน ฮะโดดไปแล้วหยองโอ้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 เอาในป้อมเลยเหรอได้เปล่า
Illusory.
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพื่อนเราได้นี้แล้วนี่ได้หน้าด้วย
Drums sounded.
เดี๋ยวซิลไปเอา
Guests can await
เลสเราต้องไปยืนเฝ้าให้สักหน่อย แล้วเผื่อแบบมีไฟเราจะได้เติมมันไม่น่าจะต้องแล้วมั้ง เอามาเคลียร์กลางเราดีกว่า
Bless you.
อืม
An enemy has been defeated.
In a dream, someone sang a song for me.
ไปดูบูก่อนบูของเรายังอยู่ไหม บูของเราไม่อยู่ แล้วมีเอ้ยมีคนอยู่ในป่ามีคนอยู่ในป่าไหมไม่มี
Illusory cat's shadow.
เมื่อกี้เหมือนดังแปะ เอ้ยนี่ไงนี่ไงคน เอาบูของเราไป
Rivers and mountains stretch for thousands of miles.
อ้าว เราขอบูคืน
Down.
เอาบูของเราไปได้ยังไงอ่ะเพื่อน
Cat dance.
บูของเราอ่ะ เฮ้ยบูของเรานะ เพื่อนนะ
Illusory cat shadow.
ได้แล้วนี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ตาย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ยังไง
No need for prayers.
เด้งเลือดเอาเลือดก่อนเลือด
10,000 The dance is finished, gentlemen.
กลั บ
Is
เราคงต้องกลับแล้วล่ะเราไม่อยู่ต่อแล้ว ว้าในป่าเลยไม่ได้ไม่อยากโชว์ตัวเราตอนนี้อย่าตุย เพิ่งได้บูมา ข้างบน คือทาร่าทิ้งบนมาแล้วเราต้องไปดูบนให้ก่อน
The mask lies an even more beautiful mask.
ไม่งั้นบนมีโอกาส แตกสูง
Your team has destroyed a tower.
อือหือ
Enemy has been defeated.
Cat dance. Oh, bless you.
มอตอสไปไหนวะ เอ้ยมันมาเอาบูฝั่งเราเปล่าวะ
The gaze from behind wall. One part reverence,
ทาร่ายังไม่มามันน่าจะเอาบูฝั่งเราไปแล้วอะ
part desire.
ของเราถูกโจมตี
เราคิดว่านะนี่มอทอสอยู่นี่ อ้าวเอาว่าล่ะ
Illusory cat's shadow.
เอาไม่เอาก็ไม่เอา เราคิดว่าไอ้ตัวนั้นมันต้องเอาบูอยู่น่ะ จริงๆป่าฝั่งนู้นน่ะ ซึ่ง ลาด
You have defeated an enemy.
ไม่ควรลาดนะรู้เปล่า เธอเป็นลาดทำไมไม่งั้นป่าไม่เกิดเดี๋ยวเราไม่มีคนแบกอีกแกนี่คีซี่คีซี่อ้าคีซี่
That.
เสร็จ
Ultimate.
โอ้เสีย ulti สองอันเพื่อตัวละครตัวเดียวโอเคก็คุ้มแหละแป๊บเดียวเดี๋ยว ulti ก็รีกลับมา ถือว่าคุ้มคุ้มได้ป้อมโอเคคุ้ม บูของเรา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปลาหมึกยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานะ ช่วยกันช่วยกันเราจะได้มีแรงไปตีเขาขอบคุณมากปลาหมึกโอ้น่ารักที่สุด
Cats have nine lives,
อาทาราโดนป้อม
but only one heart.
ตีตุยเหรอ ขอบคุณนะคะปลาหมึกเอาอันนี้ด้วยกันมาซิลมาอยู่ อือหือ ปลาหมึกโซนให้น่ารักน่ารักที่สุดได้ไม่ได้หน้าแต่ได้ดากอน
Illusory sounded.
ฮะคีซี่เดี๋ยวใครก็ได้เปิดให้มันใช้ skill สองให้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวกระโดดหยองนี่แก ให้มันใช้ skill สองไปก่อนนั่นใช้แล้ว
The dance leads to victory.
เอาเลย เอาเลย
Bless you.
ได้ไหมได้กดล้างแล้วล้างแล้ว
Cat's shadow.
เอ้ย double kill triple kill
This is 12th step of the dance for victory.
ควอตไหมควอต้าไหมควอต้า โอ้เสียดายไม่ควอตเลยอะ ไม่เป็นไร ได้อีกป้อมหนึ่งนี้ได้หน้าเต็มเต็ม นอกจากจะ kill 3เรายังได้หน้าอ้าวอ้าวถ้าเพื่อนเข้ามาอย่างนี้ก็ตุยนะเอาไวโอเลตทำไมยืนยิงอย่างนั้นอะ เฮ้ยลุยบิงอุ้ยบิงจะบิงไม่ให้โดนป้อมตีอ่ะเขาทำกันยังไงวะ double kill เฮ้ยเรานี่มันโหดเหมือนกันนะวะเฮ้ยเฮ้ยสามสามสาม ulti ยังไม่มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 5 วิ5 วิ3 2 1 ulti มา ปึ้งมามาเอาวะล่าเอาวะล่า ฮึบ slow slow อึบนี่ อุ้ยปลาหมึกเลิศ โอไวโอเฮ้ยเพื่อนเขาไปแล้วเราต้องเอาแล้วล่ะเราต้องเอาแล้วล่ะ เฮ้ยเพื่อนคนเราล้อเล่นเราล้อเล่นอย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเพื่อนฮัลโหล โอ้โอ้โอ้ย อุ้ยอุ้ยตายหมดเลยเฮ้ยเลิศเลิศจบได้ไหมจบได้จบได้ จบได้เอ้าคีซี่เกิดเวนกรรม skill 2 รอ
Illusory
skill 2หล่อนใช้ไปก่อนเถอะนะ มาบูก่อนนะบูก่อนกลับบ้าน
Cat dance. Bless you.
บูของเราเนาะก็ระหว่างทางก็เอานิดนิดหน่อยๆมันจำเป็นต้องใช้อะค่ะ
Beneath
ไม่ตายเลยเลือดจน
ถูกส่งออกไปแล้ว
เอามังกรมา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 เลือดเต็ม ตอนแรกว่าจะกลับบ้านตอนนี้ไม่กลับแล้ว ulti เลยจะได้แบบเร็วเพราะว่าซิลไปอยู่ข้างบนไงเราก็จะได้เอาตรงนี้แบบเอาชัวร์เอาสอง buff เลยเฮ้ยปลาหมึกเอาปลาหมึกโอเคไปได้ไปไปอย่าเราดูเองเดี๋ยวเราเอาตัวนี้เองคนเดียวเราทำได้ เชื่อใจเราเพื่อนเรามีบู เราสามารถเอาตัวนี้ได้แน่นอนเดี๋ยว ulti เรามาเราเปิดปุ๊บบินเด้งอีกจังหวะหนึ่งนี่เห็นไหมนี่
Bless you.
เฮ้ยเฮ้ยรีเลือดทำไม เดี๋ยวเถอะ มังกรมันรีเลือดเฉยเลยเมื่อกี้อะไรวะ
The dance is finished, gentlemen.
An enemy has been defeated. Double kill.
เราไปดูบนก่อน
In a dream,
อุ้ยเพื่อนจะจบแล้ว จบได้เลยเดี๋ยวทางนั้น จบได้เลยโอ้ไม่เป็นไรดีดีดีจบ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  เอาเลยเอาเลยเอาเลย เยี่ยม Victory อันนี้ กดหน้าจอหลายครั้งความเร่งความเร็วในการเก็บของ คือเรารู้สึกว่าครั้งหน้าอยากจะลองแบบกดเปาะกดเปาะอุ้ยอันนี้ได้ตั้ง5อันเนี่ย skin ของ Butterfly อะ MVP ต้องเป็นของ เราป้าเราแบบโหดขนาดเนี้ยน่ะ MVP เป็นของเราแล้วเนี่ย MVP ทุกชิ้นเลยนะ4อันน่ะ MVP เป็นของเราแล้ว ไม่หลุดโผจากนี้ แน่นอนนี่ได้ใช้
Flower of the mirror,
ภาพ MVP ขึ้นปกอีกแล้ว
moon in the water, strings half concealing the face.
สวย สุดยอดไปเลย 906 ปรบมือ แปะ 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 ได้เหรียญเงินเองเหรอทำไมไม่ได้เหรียญทองอะ แต่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ <laughs> ก็ขี้เก่งเยอะ